ได้นะได้นะ แฉแม่งเลย
อะไรหนูเกี่ยวอะไรอ่ะ หนูเกี่ยวอะไรอ่ะ
แฉความลับ
อะไรอ่ะ เกี่ยวอะไร
ไม่กูไม่ได้แฉหรอกกูแค่เก็บไว้ดูเฉยๆเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ดูก็เหี้ยแล้วเอาไว้ให้เพื่อนดู
ใช่ไง
อะไรมึงจะตามกูทุกที่เลย
กูจะไปเพื่อนสนิทกูดู
ไปละ ปล่อยเลยไปแล้วจ้า ไม่น่าไปห้องน้ำเลย เอ้ยพี่เจพี่ถ้าหนูลองพูดคำว่ามีเท้าไว้นมขนมอ๋อจะเป็นไง
<laughs>
เดี๋ยวลองพูดดิ
ไม่ได้ฉีดยาที่ใส่กู
มีเท้าไว้นมอ๋อ
มิสบูมี่
มิสบูมีชอบเออไม่ใช่มิสเซอร์เคิลเป็น เกรย์
โดน
เอ้ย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 
นม
เอ้ยมันนี่เคยโดน
ไอ้โดน
ขนมออด้วยเหรอ กูไม่อยากจะเชื่อแม่งดมขนมออในห้องต่อไอ้เหี้ย ห้องนอนไอ้เหี้ยกูละ
<laughs> มิสบูมี่โดนขนมอ๋อ
เลย
ขนมอืดขนมอืดไม่ใช่เหรอ
จบ ไป
ขนมอืดขนม
ไป
อืด
ไม่น่าพูดเลยไอ้สัตว์ เข้ามาทำไมเหี้ย ไม่น่าพูดคำหน้านี้เลย ไอ้เหี้ย ไอ้แอบบี้ชอบอะไรวะ ลาหน้าไม่ใช่หรอแต่สุดท้าย
อีตึ๊ด
สุดท้ายไอ้มิสบูมี่ก็ชอบลูกอีตุ๊ดเหมือนเดิม
เปลี่ยนชื่อใหม่
อะไรวะ
เดี๋ยวคอยดูกูไม่ชอบเดี๋ยวคอยดูก็ไม่เปลี่ยนชื่อมันจะจำกูได้ปะ
จำได้จำเสียงได้
ใช่จำได้กูว่าจำได้
ตอนเช้ากูเล่น6 โมง เล่น6 โมง
โห มึงเล่น
แต่ไม่มีใครออน
มึงจะไม่เจอกูแล้วนะ
แอบดูอยู่นะจ๊ะ
อลิสอลิสหลังจากพรุ่งนี้เช้ามึงจะไม่เจอกูแล้วนะ
ฮะ
เปิดประตู
เออก็
Open the door
งั้นหนูก็เก็บที่แกล้งไปดีกว่า
Open the door Open the door.
โอ Open the กระดอ
ฮะเอาไปเดินโต ใคร เข้ามาวะ
Open the กระดอ
คนเดิมใช่ปะ
ทำไมไอหานี่มันโกโก้จังวะ
ไอเด็กเป็ดนี่แหละที่มันร้องอะไรวะ
โอลิเวอร์ โอลิเวอร์
ฮะ
หลังจากพรุ่งนี้ไปอ่ะ เรา see you in hell นะเว้ย
อะไรคือ P in hell?
เจอกันในนรกนะเว้ย
ทำไมวะ
นรก
เจอกัน
นรกเกี่ยวอะไรก่อนอ่ะ
เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกต่อไป
รู้แล้ว
กูไป
เจอเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอ
เหมือนกูไม่มีเพื่อนเล่นอะตอนนั้นอะตอนที่
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกเสาร์อาทิตย์
มึงเชื่อไหมกูเปิดวันที่ 16
แล้วพี่เจนจะกลับมันมามันไหน
แล้ววันที่ 16 อ่ะมันคือวันศุกร์ใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงนี้ให้ฟัง ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่วันไหนที่เราจะลืมเธอ
ร้องมั่วเหมือนเพื่อนกูเลย
เดี๋ยวไอ้แกออกแล้วเหรอ
เอาจริงๆมึงร้องมั่วแบบเพื่อนกูเลยนะประเด็นน่ะ
ใช่ เอ้ยเดี๋ยวอะไรอะเดี๋ยว เกมออกจากเกม พี่เจไปตอนเช้าใช่ปะ
ใช่
เหมือนหนูเลย
มึงรู้จั
เกมแม่งก็ออน4:96อะไรหรอวะ
กชื่อนี้ไหม มึงรู้จักชุดนี้ไหม
อีเกมแม่งไปโรงเรียนตอนไหนวะ
เวลาเรียนของมึงเขา
ไป4 โมงปะ ไป อะไรวะ
ไม่ใช่เก็บโต๊ะนะจัดโต๊ะไว้เรียนหนังสือนะ
แบตในเกมมันหมดหรือไงเนี่ยถามเงี้ยแบบมันเสื่อมไอ้สัตว์
Open the door Open the door Open the door
Open the กระดอ
ฮะ
Open the กระดอ
เดี๋ยวกูดูกูโดนแม่ด่าสักทีเลยกูเคยนอน
Open the door
แต่สุดท้าย
ศาสนา
อืม
หิวพูดจนแอบเอากระเป๋าตังค์แมนยูไปซื้อทุเรียนหมดแล้วก็แอบกินคนเดียวไม่ยอมแบ่งใคร จริงๆก็ไม่อยากกินเลย Open the door Open the door
เอามีเกมเอาเกม
Open the กระดอ
ฮะ
เร็ว Open the door
ส่วนลดขึ้นยัง
เย้ Open the door แล้ว
ส่วนลด 10 เซน
เดี๋ยวเลย เกม เกม
เฮ้ยตีตีกูหน่อยตีกูหน่อย ตีตีกูเรื่อยๆตีกูเรื่อยๆจนกว่ากูจะบอกว่าพอ
เกมไม่ลง
พอ พอพอพอกูว่าพอ พอกูบอกว่าพอแล้ว บอกว่าพอ กูบอกว่าพอ กูบอกว่าพอแล้วมึงยังจะเล่นอยู่เหรอ
อ้าวพี่เจ้
มันได้หลบ
ทำไมพี่เจ้ตาย
กูดูโฆษณาก่อนแป๊บนึง
เอาจริงขาย
อ้าววันนี้มึงไปไหนวันนี้ ไอ้ยิงมันยิงไม่โดนด้วยซ้ำ อ้าว ก่อนจะไปนอน จะไปต่อไป
กูพูดแต่เหี้ยมึงหยุดเลย
พี่เจ้พี่เจ้ ดูมัน มันตรงนี้เองที่เดียวด้วย
เออเออ เออ
อะไร อะไร ดาวโอลิเวอร์คือครั้งสุดท้าย
แก เตะกูออกเตะกูออกเมื่อกูรายงาน คืออะไรไม่รู้
โอลิเวอร์มึงอย่าเล่นนะ
อลิส อลิส
กูไม่ได้ครับ
อลิสกูขออนุญาตนะเว้ยมันตีกูเมื่อกี้
ฮะ
Open the door, open the door, open the door,
ฮะ
open the door.
อารีน่าเบรคเอาท์พีซีเปิด
ปากข้างบ้านนะสิ
อย่าบอกนะว่ามึงออกเข้าใหม่ใช่ปะ
อยู่ไม่ถูก ใครเปิด ใครเปิด
เพลงอะไรอ่ะ เฮ้ย รู้รู้รู้
แน่จริงลองยิงกูให้ตายเลย โอ้มึง
Go to โอลิเวอร์โอลิเวอร์โอลิเวอร์ go to the hell
น้องคนผิดครับ เปิด
ทำไมพวกมึงฆ่าคนจริงจังวะ
เพลงนี้มาทำไมวะทำไมถึงไม่มีใครชอบเลย
ฮะ
เพลงนี้มาทำไมวะโอลิเวอร์
กูก็ชอบเหมือนกันนั่นแหละแต่มันล้อคนอื่น
ฮะ
อ๋อ มันเขาว่านิก้าเหรอ
นี่เกยเต้น
อืมน่าจะใช่นะมันชื่ออย่างนั้นแหละ
เต้ติ๊กติ๊ก
โอลิเวอร์มันชื่อจริงชื่ออะไรวะ
เต้
พ่อมึงตาย
ตามชื่อช่องกูเลยอะ ตามชื่อช่องกูเลยไอชื่อที่มันเป็นแบบนี้นะ ไอชื่อที่มันผูกเป็นแท็กแบบเนี้ย ความเสียใจ ชื่อเล่น ชื่อกูชื่อว่าติ๊กนี่
ลูกอีตูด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 
มาเดี๋ยวกูพิมพ์ชื่อเล่นกู
ชื่อเล่น
อันนี้ชื่อเล่นกู
ลูกอีตูด
เตเตเตเนเนเตกเตเนเตกเตกดอดอตีเตกเต
ฟันผุแตกหักแบบนี้อย่าคิดว่ารักษาไม่ได้ค่ะ อยากให้ลองมารักษาดูก่อน กำจัดรอยผุให้หมดตรงไหนดำๆก็ทิ้งไปเลย ให้เหลือแต่เนื้อฟันดีๆ ขาวๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ทำการรักษารากฟันเอาเชื้อโรคข้างในรากออกให้หมด เมื่อรากฟันสะอาดไม่มีเชื้อโรคแล้วอุดปิดคลองรากฟันและใส่เดือยฟันค่ะ
นี้ อันนี้
แล้วก็ทำการเติมวัสดุอุดลงไปเพื่อทำเป็นแกนฟันขึ้นมา เมื่อได้เดือยและแกนฟันที่แข็งแรงแล้ว ก็มาทำการกรอฟัน
โอ้ชื่อเจอรี่อย่างนี้เลยเหรอ
เพื่อให้มีรูปร่างที่เหมาะสมสำหรับการทำครอบฟันค่ะ
ไอ้เหี้ยโอลิเวอร์ไอ้สัส
เมื่อกรอฟันเสร็จแล้วพิมพ์ปากส่งแลบรอไม่กี่วันก็จะได้ครอบฟันตัวจริง ที่เมื่อนำมาใส่แล้วก็จะสวยงามและใช้งานได้
แบบนึงกูเปลี่ยนอันนี้ก่อน แบบไม่สนุก
เฮ้ย
เอา What the จบคลิปอย่างนี้เลยแล้วกัน